ดีใจมากค่ะ คือ พูดตรงๆหนูไม่ได้กลัวเรื่องฟ้องร้องอะไรเลย แต่ว่าหนูอยากขอโทษ ที่หนูต้องการคือหนูแค่อยากขอโทษ หนูไม่รู้ว่าวันนี้หนูมาจากนครสวรรค์นะคะ หนูมาแล้ว ผลลัพธ์หลังจากนี้มันจะเป็นยังไง อาจารย์จะฟ้องหรือไม่ฟ้องหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าที่หนูต้องการคือหนูแค่อยากขอโทษอาจารย์แค่นั้นนะคะ แล้วหนูก็แบบหนูไม่คิดว่าอาจารย์จะแบบ ยกโทษให้ ไม่มีอะไรนอกจากขอบคุณค่ะ ขอโทษแล้วก็ขอบคุณสองคำ สำหรับอาจารย์ มันก็ยังเวลาเห็นมันก็ยังรู้สึก นิดนึงอะค่ะ มันไม่ได้แบบหายไป 100% แต่ว่าหนูเชื่อว่า อีกสักเดือน2เดือนอะไรเงี้ยมันก็คง <laughs> ค่อยๆทยอยหายไปเรื่อยๆอะค่ะ แต่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะมากแล้วค่ะ
แล้ว หลังจากนี้จะไม่มีอะไร ออกมาเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกแล้ว
ไม่มีค่ะ ถ้าจากหนูคือไม่มีตั้งแต่แรกแล้วก็จะหลังจากนี้ไม่มี เลย เขาขอโทษในรายการเมื่อวาน <laughs> แค่นั้นค่ะ
เราให้อภัยเขาไหมอะถ้าเขาขอโทษ
ก็ให้อภัยค่ะ ก็อยากให้เขาไปเริ่มต้นอะไรชีวิตของเขาให้ดี